รับสารภาพแต่วันแรกแล้วนะครับว่าคือเราก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขามัดคนเดียวในเบื้องต้นทราบตัวแล้วทราบตัวคนมัดว่ามี2คน
ก็
รับสารภาพแต่วันแรกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเชือกมันก็มีประเด็นที่เราก็พิสูจน์ใช่ไหมครับว่าคือเราก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขามัดคนเดียวในเบื้องต้น แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ข้อเท็จจริงว่าในการมัดเชือกเนี่ยมีบุคคลช่วยเหลือในการมัดซึ่งขณะนี้ทราบตัวแล้วแต่ว่า ขอสอบปากคำให้เสร็จก่อนก็จะบอกให้นะฮะ
อ๋อครับก็
ทราบตัวแล้วทราบตัวคนมัดว่ามี2คนโอเค แล้วก็หนึ่งในนั้นก็รับสารภาพแล้วด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะขอสอบปากคำอีกคนนึงพออีกคนนึงได้ปุ๊บถือว่าจบก็น่าจะให้ข่าวได้แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างเนี่ยกำลังสอบสวนอยู่ก็มีปากคำพยานที่ยืนยันว่า2คนนี้แล้วก็2คนนี้รับสารภาพก็คิดว่าน่าจะให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนได้
ครับประมาณ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวน
ครับประมาณ
ก็น่าจะวันนี้น่าจะจบเพราะเร่งทุกมิติการบ้านที่เราต้องไปทำอีกสัก 2-3 ประเด็น ให้กระจ่างนะครับก่อนหน้านี้เราไม่ทราบเพราะว่ามีการปกปิดข้อมูลแต่ตอนนี้ทราบตัวแล้วก็เจ้าตัวก็
อ๋อ
รับสารภาพแล้วส่วนหนึ่ง คือเอาไปฆ่าเนี่ยไม่มีใครรู้เห็นด้วยหมายถึงว่าเบื้องต้นเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีใครรู้เห็นด้วยแต่ข้อหาที่เราแจ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ปล้น ร่วมกันปล้นแล้วมีผู้เสียชีวิตนี่ก็ครอบคลุมอันที่สองหน่วงเหนี่ยวกักขังและเสียชีวิตก็ครอบคลุม
ทั้งห้าคน
ก็ตรงนี้พี่ก็ ใช่ครับอาจจะไปคุยกับอัยการว่าจำเป็นต้องแจ้งไหมเพราะว่า ในการฆ่าเนี่ยแม้ไปด้วยกันเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าไปฆ่านึกก็ไปคุยไปเคลียร์กัน ก็เดี๋ยวตรงนี้ขอ ในด้านกฎหมายขอลือกับท่านอัยการก่อน ในส่วนของ DNA เนี่ยทางตำรวจยังไม่ได้รับผลจาก พิสูจน์หลักฐานครับอันนี้อาจจะเป็นคุยกับเจ้าที่พถ.เขาพูดเองว่าน้ำเหลืองถ้า DNA เนี่ย ถ้าสมมติมีปัจจัยอย่างที่บอกเนี่ย ปัจจัยอย่างที่บอกเนี่ยก็อาจทำให้ผลตรวจคลาดเคลื่อนซึ่งพี่ก็คิดว่าคนที่เขาไปเขียนน่าจะได้ยินข้อมูลมาแล้วไปเขียนแล้วบอกพี่เปิดเผยพี่ยังไม่เห็น paper เลยครับเปิดเผยยังไม่ทราบผลที่เป็นทางการ
อ๋อ
คือทราบผลคร่าวๆว่ามีการพบ DNA แต่ว่าในส่วนรายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้เลยก็ต้องรอยืนยันเพราะว่าทางพถ.เขาตรวจละเอียดอีกทีหนึ่ง คุณพรณขณะนี้จากคำให้การของกิจก็ดีจากผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในคดีที่มีส่วนร่วมเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่มีประกอบกับ ข้อมูลบทสนทนาเนี่ยก็ <coughs> ระหว่างพรกับกิจตั้งแต่คบกันจนกระทั่ง หลังจนกระทั่งกิจถูกจับเนี่ยก็ไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าจะเจอแต่เพื่อความสบายใจเราส่งข้อมูลโทรศัพท์ไปตรวจ นะฮะก็รอผลตรวจถ้าผลตรวจออกมาแล้วมีข้อมูลเชื่อมโยงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาแต่ณขณะเนี้ย ข้อมูลยังไม่เชื่อมโยงว่าเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้